นี่ครับเสียงฟัง เสียงแรงนะ เดี๋ยวจะมาลองให้ดู ลองไฟตัวนี้ จะแรงไหม นี่ แป๊กแป๊ก แตกแป๊กแป๊กเลยนะครับเนี่ย ครับผมก็มาต่อเครื่องสุดท้าย สัปดาห์นี้นะครับ เยอะเลยครับสัปดาห์นี้ หลายเครื่องเลย ทั้งเครื่องแอร์เล็กปรินเตอร์ พัดลมหม้อหุงข้าวตู้เย็นด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เครื่องสุดท้ายนี่ครับนี่ ออดเนี่ย เครื่องอินเวอร์เตอร์หรือว่าอันนี้ใช้น๊อคปลานะครับช็อตปลา มาต่อสายครับต่อไฟเขาแล้วบวกลบนะครับ ตัวนี้กดไฟออก220 110 โวลต์นะครับนี่เราตั้ง AC ไว้250เลยครับ ลองดู นี่ครับไฟติดแต่ไม่ออกนะครับดูใกล้ๆติดไม่มีไฟออกเลยนะครับ ลองดู10 โวลต์ นี่ครับนี่คือ วงจรขาดไปแล้วครับนี่ช็อตขาดไปแล้ว นี่ครับ ตัวนี้เสียมันจะไม่ไหม้ไม่ดำอะไรนะครับพวกนี้ครับไม่เหมือนพวกสามขานะครับสามขามันช็อตมันไหม้ มันจะขาดบางทีก็แตกครึ่งออกเลยครับพวกนี้อยู่เฉยครับพวกนี้ นี่เสียก็อยู่อย่างนี้นะครับเหมือนกับซื้อใหม่นะครับนี่ <laughs> เสียอยู่ข้างในครับตัวนี้พวกจานบินครับหรือว่าหมวก พวกจานบินทรานซิสเตอร์ จานบินนะครับตัวนี้มี8เลยครับ4 8ตัวครับ8ตัว นี่โวลต์เดียวก็ไม่มีนะครับนี่ ลงมา10โวลต์แล้วนี่ไม่กระดิกเลย นี่ครับไฟก็ติดนะครับ นี่กดไฟก็ติด นี่ครับ จะมีเสียง นะครับถ้ามันใช้งานได้ นี่คือวงจรขาดไปแล้วช็อตขาดไปแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูข้างใน ไม่มีครับโวลต์เดียวครับ DC มาให้หายสงสัยมา DC นะครับ โวลต์มีนะครับมิเตอร์ใช้ได้นะครับ นี่ก็แน่นนะครับแน่น นี่ขึ้นนะครับมันจะขึ้นทั้ง DC DC ก็ขึ้นครับวัด DC AC เข็มก็ขึ้นนะครับแต่จะขึ้นไม่เท่ากันนะครับ ปกติก็ AC ครับวัด AC ครับก่อนแกะเบื้องต้นก็มาเช็คให้ดูก่อนนะครับ R คูณ 1 ฐานอ่อน R คูณ 10 เลย นี่ครับ เข็มขึ้นนะครับ ถ้าขึ้น2ครั้งคือช็อตไม่ขึ้นเลยคือขาดไม่ขึ้น กลับข้างอีก ไม่ขึ้นเลยนะครับไม่ขึ้นเลยกลับข้างให้ดูครับไม่ขึ้นเลยนะครับเข็มขึ้นนะครับนี่ คือขาดแล้วครับ ถ้าขึ้น2ครั้งคือช็อตขึ้นครั้งเดียวคือ ปกติครับนี่คือนี่คือขาดช็อตขาดหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ครับจะรื้อให้ดู นี่ครับไม่ขึ้นเลยนะครับนี่แต่อันนี้ขึ้นนะครับ แต่นี่เข็มขึ้น แต่นี้ไม่ขึ้นเลยครับ ไม่ขึ้นเลยกลับข้างแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่คือขาดแล้วครับวงจรขาดนะครับถ้าขึ้น2ครั้งคือช็อตนะครับ เดี๋ยวจะรื้อให้ดู ครับอย่างที่บอกครับขาด <laughs> ดูครับ สาย รอยซ่อมมาแล้วครับถอดออกมาแล้วนี่ครับนี่คือขา E ขา C ครับขา C ขา C จะเป็นตัวถังนะครับขา C จะเป็นตัวถังเลย แล้วก็ขา E จะเป็นสายเส้นสีเขียวขา B จะเป็นสายเหล็กครับขา B B E C ครับ ตัวนี้วัดดีเสียก็ วัดทุกขา สลับวัด6ครั้งครับจะขึ้นแค่2ครั้งครับถ้าเกินนั้นคือเสียนะครับ ทรานซิสเตอร์ ชนิดนี้จานบินนะครับ นี่ครับ ขา C จะเป็นไฟบวกเข้าเลยนะครับไฟบวกต่อเข้าเลย ทั้งสองฝั่งครับ ขา C เป็นตัวถังนะครับ ขา B เส้นเล็กๆนี่ครับเป็นขา B นี่ครับ วัด6ครั้งจะขึ้นแค่2ครั้งนะครับ ถ้านอกจากนั้นคือเสียครับ ขึ้นครั้งเดียวก็เสียครับขึ้นเกิน2ครั้งก็เสียครับนี่ครับ อย่างนี้ครับ ที่เคยบอกครับ ซ่อมมาแล้วจะคิด ค่าแรงเพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะครับคนที่แกะซ่อมมานะครับหรือว่าไปซ่อมที่อื่นมา ซ่อมไม่ได้มาให้ซ่อมนะครับเป็นครับที่ผมลงเครื่อง ควบคุมรั้วไฟฟ้าครับไปซ่อมในตัวเมืองซ่อมไม่ได้แกะอะไรไม่ใส่คืนเอามาให้กองมาตรงๆมา ไล่ใส่นะครับซ่อมได้จากที่ค่าซ่อม150ก็ฟาดไป300อย่างนี้ครับ ก็เพิ่มอีกเท่าหนึ่งเลย <laughs> ครับจาก200ก็เป็น400อย่างนี้ครับจาก100นึงก็เป็น200ครับ ค่าแรงครับเพิ่มอีกเท่าหนึ่งของคนที่แกะรื้อมาแล้วนะครับ ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าลอยตัวนี้ออกนะครับเอาลอยขานี่ขา C เป็นตัวถังเนี่ยจะวัดให้ดูครับ วัดโอห์ม R คูณ 10 เลยนะครับ เข็มขึ้นนะครับ วัดตัวถัง ตัวถังนี่คือขา C นะครับ ขา C จับตรงนี้เลย ว่ามันเข้าตัวถังทั้ง4ตัวเลยครับดูครับแต่โครงต้องขึ้นนะครับเข็ม ครับ เนี่ยครับขึ้นทุกตัวเลยครับนี่เข็มจะขึ้นทุกตัวเลยตัวถังตัวโครงมันนี่ นะครับ ก็จะมี2ขาคือขา E กับขา B ครับ วัดดีเสียก็สลับวัด6ครั้งนะครับ จะวัดให้ดู เห็นไหม ตัวนี้ก็ ตัวนี้จะ พ่วงใส่กันนะครับสาย ขา E สองฝั่งพ่วงใส่กันเลยครับ ไฟบวกจะเข้าทั้งสองฝั่งเลยครับทุกตัวครับไฟบวกเข้า ไฟบวกจะเข้าทุกตัวเลย จับขา นี่ วัดขา นี่ครับ วัดสองเส้นนี้ก็รู้เลยครับว่า มันพ่วงใส่กันนะครับขา B พ่วงใส่กันทุกตัวเลยแล้วก็ขา E พ่วงใส่กันนะครับกับขา C ก็พ่วงใส่กันนะครับ ขา B ก่อนวัดขา B เนี่ยไม่ขึ้นนะครับต้องจังหวะนี้ต้องไม่ขึ้นนะครับนี่ครับ เนี่ยต้องไม่ขึ้นนี่ แล้วก็เปลี่ยนจากขา C มันจะขึ้นจังหวะสายฝั่งนี้ สีดำจับขา B ครับมันจะขึ้น2ครั้งเลยครับ จับขา B ขา B ตัวนี้ นี่ครับ วัดโค้งมันต้องขึ้นนะครับเนี่ยขึ้นนะครับวัดโค้งตัวถัง นะครับ แล้วก็วัดขา E ขา E ก็ต้องขึ้นนะครับ ขา E ก็ขึ้นนะครับทีนี้ สลับขามาวัด มาจับขา E ครับ ถ้าขานี้ไม่ขึ้นคือดีครับทรานซิสเตอร์ดีครับ จับขา E ก่อน จับขา E แล้วก็วัดขา C ขา C นี่ขึ้นครับ นี่ช็อตแล้วครับนี่ แค่นี้ก็รู้เลยครับ จังหวะนี้มันต้องไม่ขึ้นต้องไม่ขึ้นนะครับ นี่ มันจะขึ้นจังหวะจับขา B แค่นั้นนะครับถึงขึ้นนะครับ นี่ ขา C แล้วก็จับขา B นี่ขึ้นครับ รั่วแล้วครับรั่วช็อตแล้ว นี่ครับ อย่างนี้ก็รู้ครับว่า ช็อตนะครับ ต้องได้ บางที มันจะ ไม่ช็อตทุกตัวนะครับแต่มันมีตัวช็อตมันจะขึ้นทุกตัวครับว่ามันพ่วงขาใส่กันนะครับต้องถอดออกมาวัดทีละตัวอีกทีหนึ่งนะครับ บางที จะช็อตไป2ตัวเหลือตัวนึงบางทีช็อตตัวนึงเหลือ2ตัวอย่างนี้ครับแต่ต้องมีตัวช็อตแน่นอนครับ ต้องถอดมาไล่วัดทีละตัวครับ ที่มีตัวดีแล้วก็เก็บไว้ครับเปลี่ยนเฉพาะตัวเสียครับ ถ้าคนงบเยอะก็โละเลยครับโละเปลี่ยนใหม่หมดเลยซื้อมา8ตัวเลยตัวก็ตัวหนึ่ง ตอนที่ผมซื้อมา spare ไว้นะครับมันตัวละ25 บาทครับตัวหนึ่ง ผมมาซื้อ spare เป็นถุงครับยกถุงมาเลยครับ ยกถุงเลย ถุง20ตัวอย่างนี้ครับจะตกตัวละ25 บาทครับเนี่ย แต่ตัวนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ครับผมซื้อมาหลายปีแล้ว <laughs> ซื้อมาไว้ครับ ทรานซิสเตอร์จานบินมันจะเป็น จะมี2เบอร์นะครับ 2N 2N 30ครับ 2N 3055จะมี2เบอร์ครับพวกนี้ครับ นี่ครับ 2N 3055จะเบอร์เดียวกันนะครับ ก็อีกเบอร์หนึ่งจะเป็น ชนิด PNP ครับกับ NPN นะครับจะมี2ชนิดนะครับทรานซิสเตอร์นะครับ คล้ายๆ3ขาครับพวก3ขาตัวดำครับนิ้วโป้งมือครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ นี่ต้องถอด นี่รอย โดนอะไรกระแทกมาก็มีนะครับ ตัวนี้กระแทกมาแตกข้างในเสียอย่างนี้ก็ ไม่ระวังครับนี่หล่น บางทีหล่นลงไม่ได้ใช้งานครับหล่นทำหล่นก็ช็อตได้นะครับมันแตกข้างในครับนี่ รอย ทำให้ช็อตได้นะครับ รอย หล่นครับนี่ รอยมันหล่น แต่ที่แน่คือช็อตแล้วครับช็อตแล้วนี่แน่ นะครับแต่เครื่องนี้ก็ มัน ซ่อมง่ายครับรุ่นใหม่แต่รุ่นเก่าซ่อมยากครับรุ่นเก่ามันจะเต็มเลยครับสายไว้ข้างในเต็มเลย มันไม่แยก มัน อะไรเยอะครับเก่าๆครับรุ่นเก่าๆ เต็มเลยครับอะไร สายนี่เต็มเลยครับรุ่นเก่านะครับซ่อมยากนะหม้อแปลงใหญ่ๆครับรุ่นเก่า รุ่นนี้มันจะ ติดอยู่ตรงข้างนี้จะง่ายครับแล้วก็ลอยขาเนี่ยแค่2 4เส้นนี้ออกมาครับลอยออกมา ก็รู้แล้วครับขา B ขา C อย่างนี้ครับ ลอยออกมาถอดออกมาวัดทีละตัวทีละตัวแค่นั้นครับ ส่วนมากจะเสียตัวนี้ครับเสียตัวนี้กับแปลง แค่นั้นนะครับพวกที่ซ่อมมานะครับ ที่เคยซ่อมมาครับ ตัวนี้ เพิ่มมาหรือเปล่าบางคนก็จะไปเพิ่มพวก C ครับ C พัดลมใส่ตัวนี้ ให้เยอะขึ้นนะครับ คนอยากได้ไฟแรงๆก็เป็น C อันนี้มัน รู้สึกจะ1ไมโครมั้งเอาของพัดลม 1.5 ไมโครมาใส่อันนี้มันไม่ถึง1ไมโคร ครับ เอา C พัดลมใส่ได้ครับตัวนี้ C ของพัดลมใส่แทนได้ ตัวนี้ เดี๋ยวต้องดูตัวนี้ด้วยครับต้อง แกะดูตัวนี้ด้วยครับมันเสียไหม นะครับ นี้ ถ้าตัวนี้ช็อตเปลี่ยนไปก็ช็อตเป็นเดิมนะครับถ้าตัวอยู่ พวกนี้มันช็อตนะครับต้องเช็คดูตัวนี้ด้วยครับ ถอดออกมาเช็คด้วย ทีแน่ต้องถอดไล่จานบินก่อนนะ ก็เช็คตัวนี้ ถ้าแปลงมันเสียก็จะไหม้ดำเลยครับหม้อแปลงนะครับ ดูแล้วไม่น่าเสียครับหม้อแปลง ครับก็ จะวัดให้ดู แล้วก็จะวัดใน ไม่ต้องถอดให้ดูด้วยครับ ว่าเสียไม่เสียรู้เลยครับ นี่ครับก็ตั้ง R คูณ 1K ไว้เลยครับรู้เรื่องเลย มันจะรั่วไหมบางที R คูณ 10มันจะรั่วนิดๆนะครับเราจะไม่รู้ครับนี่ครับ อย่างที่บอกนะครับ แบ่งครึ่งนะครับฝั่งที่ขา อยู่ หันข้างบนครับครึ่งที่มีขานะครับหันข้างบน ซ้ายคือ B ขวาคือ E โครงคือ C นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะวัดให้ดู จับโครงก่อนเลยครับจังหวะเข็มไม่ขึ้นนะครับ เข็มต้องไม่ขึ้นนะครับจับขา B ขา E นะครับแต่แล้วเข็มไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวแตะโครงให้ดูนี่เข็มขึ้นนะครับ จังหวะขา E นี่เข็มก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ จับโครงเข็มไม่ขึ้น นี่ครับ ไม่ขึ้นนี่โอเค4ครั้งแล้วนะครับ นี่คือขา B จังหวะขึ้นนะครับนี่ ขา B นี่ต้องขึ้นนะเข็มขึ้น นี่ครับจะขึ้นแค่2ครั้งแค่นี้ครับ นี่ครับนี่ครับเข็มขึ้นนะครับ นะครับคือดีครับตัวนี้ดีตัวนี้ก็ดีครับเช็คแล้วครับนี่ จะเบอร์เดียวกันทั้ง8ตัวเลยครับนี่ บางทีตัวบุกบี้เข้าไปเลยก็ไม่เสียนะครับ บางทีตัวจานบินครับบางทีตัว บี้นิดเดียวก็เสียครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับบางตัวนี่ หักเข้าไปเลยก็ไม่เสียครับใช้ได้ครับนี่ครับเดี๋ยวจะวัดขาโค้งให้ดู R คูณ 1K เลย คูณ 1K รู้เลย ไม่ต้องถอดครับ วัดแบบเมื่อกี้เลยครับวัดแบบเมื่อกี้เลย ใส่ ตัวนี้ไม่ได้ถอดนะครับ วัดแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ขา C ก่อนนี่ขา C นะครับ ขา C ดูเข็มด้วย ขา C วัดขา E ไม่ขึ้นนะครับ ขา B ไม่ขึ้นนะครับนี่ จังหวะขา E ขา E นะครับ ขา E แต่ขา B ขา C ไม่ขึ้นนะครับเข็มไม่ขึ้นนะครับ จังหวะนี้ต้องขึ้นนะครับ ขา B นี่ขึ้นนะครับเข็มขึ้น2ครั้งแค่นี้ครับไม่ต้องถอดเลยครับรู้เลยว่า ดีทุกตัวครับ ที่ผมถอดเมื่อกี้นี่เห็นครับที่มันเสียคือขา B ครับผมย้ำไว้แล้วขา B ตะกั่วมันร่อนนะครับ ไฟไม่วิ่งครับคล้ายๆวาล์วน้ำไม่เปิดนะครับวาล์วน้ำไม่เปิดน้ำก็ไม่ออกกระแสก็ไม่ออกนะครับนี่ครับ ก็วิ่งที่เขา ลูกค้าบอกว่า ไฟออกค่อย ออกไฟออกไฟไม่ออกนะครับนะครับ คือขา B ไฟไม่วิ่งนะครับ ขาไม่วิ่ง ไฟไม่วิ่งนะครับวาล์วน้ำปิดนะครับ <laughs> กระแสวิ่งไม่ได้นะครับ สรุปคือไม่มีตัวเสียนะครับ ไม่มีตัวเสีย คือย้ำตะกั่วแค่นี้ครับย้ำตะกั่ว ย้ำตะกั่วก็ใช้ได้ครับ นะครับจากเคยซ่อมมานะครับจากเคยซ่อมมาไม่เสีย 100% นะครับวัดอย่างนี้ ไม่ 100% เลยทรานซิสเตอร์ไม่เสียครับ ไม่ต้องไปวัดยาว